เอาหมูหมักลงไปผัดเลยนะเจ้า ดอกกระหล่ำเจ้าใส่ลงไปเลยเนาะ นี่ก็ได้ผัดดอกกระหล่ำใส่หมูตีแสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้านอมพาเข้าครัวนะเจ้า ยังอยู่ตี้เมนูผัดนะเจ้า วันนี้จะพาทำผัดดอกกระหล่ำใส่หมูนะเจ้า ก็มีกระหล่ำดอกงามๆเลยนะเจ้า อันนี้ป้ายังบ่ได้หั่นเตื้อนะเจ้า ผัดใส่หมูนะเจ้า เป๋นหมูติดมันน้อยๆ เดี๋ยวค่อยมาหมักหมูนะเจ้า เครื่องปรุงก็มีต๋ามนี้เลยนะเจ้า มีซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกแดงหั่นนะเจ้า อันนี้ป้าได้หั่นไว้แล้วนะเจ้า กระเทียมสับ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดเจ้า ไปเจ้า ไปลงมือทำกั๋นเลยเจ้า เอาเนื้อหมูมาหมักก่อนนะเจ้า ป้าจะหมักหมูก่อนนะเจ้า เพื่อว่า อ่า เนื้อหมูจะได้นุ่มนะเจ้า ใส่น้ำตาลทรายลงไปเจ้า บางบ้านก็บ่หมักนะเจ้า ผัดไปเลยเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเจ้า ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยเนาะ เอากะหล่ำมาหั่นก่อนเนาะ หั่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยต๋ามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะเจ้า ใบอ่อนก็ใส่ไปเลยนะเจ้า เสียดายมันเนาะ เปิดไฟตั้งกระทะนะเจ้า เทน้ำมันสำหรับผัดลงไป ตามด้วยกระเทียมสับเลยเนาะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนนะเจ้า เอาหมูหมักลงไปผัดเลยนะเจ้า ดอกกระหล่ำเจ้าใส่ลงไปเลยเนาะ ดอกกระหล่ำนี้ต้องใช้เวลาผัดหน่อยนะเจ้า ใช้เวลาหน่อยนะเจ้า เติมน้ำไปสักหน่อยเนาะ ดอกกระหล่ำเป็นอะหยังที่สุกจ้านะเจ้า แต่ก็บ่เป็นหยังเจ้า ป้านอมมีตัวช่วยเนาะ บางบ้านก็เอาไปลวกเหียก่อนนะเจ้า ค่อยเอามาผัดเนาะ นี่เอาฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนเจ้า เจ้ามาเปิดฝาดูก่อนเนาะ โอ้ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม หรือน้ำมันหอยนะเจ้า ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้า พริกแดงหั่นใส่ลงไปเลยเจ้า ชิมก่อน อร่อยเจ้า รสชาติพอดีแล้วเนาะ ตามโดยพริกไทยนิดหน่อยนะเจ้า ปิดเตา ปิดไฟแล้วเนาะ ไปตักเสิร์ฟเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า ผัดดอกกระหล่ำใส่หมู ผัดกะหล่ำดอกหมูนุ่มนะเจ้า หมักหมูก่อนแล้วก็เอามาผัดนะเจ้า เนื้อหมูนุ่มอร่อยมากเลยนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามารับชม ฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะเจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้านอมตัวนะเจ้า ไว้ปะกันใหม่นะเจ้าในครั้งหน้า สวัสดีเจ้า